สวัสดีผมก็จะมาจัด10อันดับปืนที่ ลั่นเร็วที่สุดนะครับ เริ่มจากอันดับแรกเลย อันดับที่10ก็คือเจ้าสองปืนนี้นะฮะซึ่งเป็นปืนที่อยู่ในคลิป10อันดับปืนที่กากที่สุด นะก็เป็นอย่างนี้ ไม่ก็กากเลยเวนเนี่ย เวน อันดับที่9ก็คือเจ้าปืนโกนนะผมจัดไปแล้วนะ ส่วนปืนอันนี้ก็ มันก็ไปอยู่ด้วยกันเลย หงุดหงิด ต่อไปปืนทองปืนทองใช่ไหมใช่ใช่ใช่ปืนทองปืนทอง เข้ามาแล้วแล้ว อะไรวะเนี่ยเอ้ยทำไม อ๋อเป็นอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ โอ้ยโอ้ เอาเป็นว่าผมแปะให้แล้วกันนะว่ามันทำอะไรได้นะ คุณน่าจะรู้แล้วแหละใช่รู้แล้วแหละ อันดับที่7ก็คือเจ้านี่ ปืนจากโลกอนาคตเป็นไงโอ้จริงมากเลยโอ้จริงมากเลยจริงมากเลย อ่ะตัวที่จุดเป็นปืนนี้คือการละเร็ว ที่โคตรจะเร็ว เยี่ยมไปเลย แต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันก็มีนะ ถ้าเกิด นี่ไง damage มันไม่ค่อยเยอะ damage มันไม่เท่าอื่นนั่นเลยอะ แล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ปืนนี้ กระสุน16 นัด ไอวีนึ ยิง ใครก็ไม่พอเลย เนี่ยและแถม อย่างหนึ่ง ต้องหลบแล้วก็ reload หลบแล้วก็ reload โอ้ เชี่ย เยี่ยมไปเลยอันดับที่6ก็คือนี่ผมก็บอก สรรพคุณไปแล้วนะว่ามันทำอะไรได้นะโอ้ โอเค อันดับที่ อะไรวะ นึกแป๊บอันดับที่5คือปืนนี้นะครับปืนนี้มันก็อยู่ใน จะเสียระดับปืนที่กากที่สุดนะครับก็ นี่แหละ มีมาคนบอกว่าเฮ้ยมันก็ดีแล้วนี่หว่าทำไม ไม่อยู่ใน10อันดับปืนที่กากที่สุดอะ ไปอยู่ที่คลิปปืน จัด10อันดับปืนที่กากที่สุดนะครับ ผมจะลงนี่แหละ ผมจะลงเนี่ยแหละ นั่นแหละ ผมก็ไม่ต้องรู้ อันดับที่ 4 ก็คือ เดี๋ยว อันดับที่ 4 ก็คือเจ้าปืนนี้นะครับผม โอ้โห ผมก็ไปใช้นานมากเลยนะครับผม ผมก็ลืมไปแล้วว่ามันปืนนี้มันลั่นเร็วขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อันดับที่ 3 ปืนไฟไม่ต้องพูดถึง มันลั่นเร็วอยู่แล้วอ่ะ มันไม่เรียกว่าลั่นเลยดีกว่า มันเรียกว่าไอ้นี่เลยดีกว่า มันเรียกว่า มันเรียกว่าเผาเลยดีกว่า มันกระสุนไม่มีจำกัด และมาถึงปืน 2 คือ AK สีทองนะ ราคาก็ประมาณ 1,550 บาทฮะ ถ้าเกิดใครอยากได้เก็บตังค์ซื้ออะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ฟรีนะ หรือใครที่เทพทูอะ นี่มาดูนี่ นี่เนี่ย เติม อันนี้สักสองครั้งก็น่าจะพอนะ แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมเก็บตังค์ดีกว่า แล้วก็มี skin ด้วย เป็น skin สีเงินนะ ไม่ได้บวกอะไรเลย นั่นแหละ ไม่ได้บวกอะไรเลย นั่นแหละ แต่ผมคิดว่านะ ถ้า skin นี้มันก็เท่ดีนะ แต่ว่าผมจะไม่ซื้อแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่บวกอะไร และมาถึงอันดับที่ 1 ก็คือ เจ้าขวานเนี่ยฮะ โอ้โห เป็นตัวที่นะครับ โอเค ผมล้อเล่น ที่จริงแล้วไม่ใช่ขวานเนี่ยฮะ มึงมาไรประโยชน์ แล้วก็เน่ เน่ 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 ปืนนี้ครับ ผมไม่ต้องพูดถึงว่ามันทำอะไรได้ คุณไปดูเลย คลิป 10 อันดับปืนที่เก่งที่สุด ไปดูเลยว่ามันลั่นเร็วขนาดไหน จบ จบละ